กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเฮียหยงปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะกันที่หน้าเกม Groundhog Harvest นะ วันนี้ผมจัดทุนมาที่ 30,000 กับอีก 800 นะ มาฮะ จัด bet เริ่มต้นไปเลยที่ 200 แล้วกันนะ มา ครับจัดไป 1,000 หมุน ปั่นกันยาวๆไปเลยนะ
Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been
สวยฮะโอ้โหคูณ2นะ เอ้า อุ้ย คูณ4ไปดิ เอ้ย คูณ5ไปดิ มีอีกไหม สวยฮะ คูณ6ไปดิ โอ้โห มาถึงแค่คูณ6นะ ฝากเพื่อนที่เข้ามาใหม่ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอ้โห สวยฮะ โอ้โห ตกมาขนาดนี้ สวย เอ้ย จับอีก 1,600 คูณ5แล้วนะ เอ้า ดอกนี้ 2,400 ไปดิ เออ 2,100 โอ้โห big win ไปที่ 5,200 นะ มาจัดไป free spin 8 ครั้งนะ แล้วก็ได้คูณ6มาด้วยนะ คูณ7แล้วนะ อุ้ยว้าวไปเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ ได้เพิ่มมาอีก2นะ คูณ8แล้ว โอ้โห สวยครับ 1,600 ดิดอกเมื่อกี้ เอ้ย โอ้โห 2,300 เอ้ย จับอีก 1,600 คูณ11แล้วนะ โอ้โห อย่างสุด big win ไปที่ 6,240 บาทนะ มาฮะ ไปกันต่อ ว้าวไปนะ สวย จัดไป 2,600 นะ โอ้โห มาแค่ดอกเดียวเองนะ 1,200 ไปดิ คูณ13แล้วนะ อายุ มีไหม สวย องุ่นไหม โอ้ ได้มาเท่าไหร่ big win ไปที่ 4,760 บาทนะ มาครับ ดอกสุดท้าย โอ้โห ว้าวไปครับ โอเค ได้มา 15,000 นะ มา ขยับ bet เป็น 400 นะ กดพันหมุนเหมือนเดิมนะ ปั่นกันไปยาวๆ
We are heroes tonight.
สวย
Yeah.
ตัวที่ 3 ยังไง
I've been flying from town to town,
อ้าวตกมา
from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
มาครับ free spin 8 ครั้ง เข้าโบนัสแบบรัวๆเลยนะ มาฮะเหลือ6 ครั้งนะ
Nightmares creep while you and me repeat.
สวย
This bittersweet heat is suffocating.
คูณ5แล้วนะ องุ่นสวยฮะ
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
เอาโอ้โหสวยฮะดอกสุดท้าย 2,800 นะ
Set my heart afire.
มีอีกไหมอ้าวสวยคูณ9ไปดิ แครอทสวยฮะคูณ10ไป โอ้โห โอเคได้มา 6,500 นะ รอบนี้ได้มาตั้ง 11,000 นะ ไปต่อฮะมา ต้องขยับเป็ดกันแล้วจังหวะเนี้ย มาครับ600ไป จัดไปพันหมุนเหมือนเดิมนะ สวย
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
สวยฮะ
My bones crave your skin, temptation
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เฮ้ยมาว่ะคูณ3มานะ เฮ้ยคูณ4ไปดิ เอาคูณ5ไปดิ
Nightmares creep while you and me repeat.
สวย
This bittersweet heat is suffocating.
มาฮะ จัดไป free spin 8 ครั้งเหมือนเดิม
I'm waiting
ดอกแรกว่ายังไง
and always hesitating.
ว้าวนะ
Kryptonite desires set my heart afire.
โอ้ยดีฮะ
Heart on fire.
สวย
Set my heart afire.
อ้าวโอ้โหดอกนี้ 16,000 ไปดีครับ โคตรสุดอ่ะโอ้โห big win ไปที่ 16,000 นะ คูณ9ไปแล้วนะอ้าวสวยแอปเปิ้ล โอ้โห อ้าวสวยฮะ 7,200 ไปดิ มาดอกสุดท้ายนะยังไง องุ่น มีอีกไหมอ้าวสวยแครอทไปดิ ขออีก โอ้โหไม่มานะ โอ้โหได้มาตั้ง 44,000 นะ ขอลดเบ็ดเป็นสัก500หน่อยแล้วกันนะ สวยฮะแครอทปะโอ้ไม่ได้นะ เอานี่ไง สวย โอเคผมว่าผมได้กำไรพอสมควรแล้วนะผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนคำถามท้ายคลิปนะครับมีอยู่ว่าผมปั่นเบ็ดเท่าไหร่บ้าง และเข้า free spin กี่ครั้งตอบคำถามได้ที่กลุ่ม Telegram ได้เลยนะครับ